ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยไม่เลิกสี่ราศี สามสิบ มิถุนา เตรียมร้องว้าว ถูกรางวัลที่หนึ่ง โชคดีมาเยือน เป็นเศรษฐีไม่คาดฝัน อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เรียกได้ว่าช่วงนี้แสงสว่างนำทาง เพราะการเงินของคุณนั้นรุ่งโรจน์เป็นอย่างมาก ค่าใช้จ่ายต่างๆ จะลดน้อยลง มีแต่รายรับเพิ่มมากขึ้น คุณจะมีเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อความสุขให้ตัวเองเยอะยิ่งขึ้น ส่วนการงานก็บอกเลยว่าดี คุณจะเกิดความก้าวหน้า และเกิดความคืบหน้ามาก ธุรกิจใดๆที่หยิบจับอยู่ จะได้รับการสนับสนุน หรือได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ทำให้ไปได้ไกล ยอดขายมีกำไรมากล้น สุขภาพ ระมัดระวัง การพักผ่อนไม่เพียงพอ ตื่นมาก็อาจจะยังเหนื่อย หรืออ่อนเพลีย ฉะนั้นคุณจะต้องพักผ่อนให้ดี เพื่อเตรียมร่างกายในการช่วยทำมาหากิน หรือสร้างเงินได้มากกว่าเดิม อันดับสอง ชาวราศีมีน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน การงานในช่วงนี้ คุณจะต้องเคลียร์งานหลายๆอย่าง ซึ่งคุณจะเสร็จทันเวลา ทำให้เจ้านายเล็งเห็นถึงศักยภาพที่คุณได้ทำงานตรงเวลา ส่งผลทำให้มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้ในช่องทางออนไลน์ ช่วงนี้ยอดขายดีเทน้ำเทท่า จะได้รับกระแสนิยม หรือหยิบจับทำการใด ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง การเงินของคุณถือว่าดีเลยทีเดียว ปัญหาต่างๆทางด้านการเงินจะค่อยๆหมดไป หนี้สินก็หมดสิ้น รับทรัพย์รัวๆ ขอให้ขยันอดทนและตั้งใจทำงาน สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ของมีคม หรือสัตว์กัดได้ อันดับสาม ชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ช่วงนี้การเงินสะพัดเป็นอย่างมาก คิดหวังสิ่งใดเป็นจริงโดยฉับพลัน โดยเฉพาะใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจต่างๆ สามารถลงมือทำได้ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่ แถมจะมีโอกาสได้ใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทาง ซึ่งจะเปิดโอกาสในการสร้างมิตรภาพ หรือสร้างคอนแทค ทำให้การติดต่อประสานงานต่างๆ เกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้น ส่งผลทำให้ช่วงนี้มีคนคอยสนับสนุน ไม่ว่าจะทำการใดสำเร็จแน่แท้ เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภลอยก็โดดเด่น มีสิทธิ์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกสามตัวตรงๆ ด้านสุขภาพอาจจะต้องระมัดระวังการปวดเอว หรือสะโพก หรือปัญหาออฟฟิศซินโดรม สุดท้ายนี้สำหรับชาวราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม ด้านการงานของคุณเป็นช่วงที่คุณนั้นจะเกิดความราบรื่น ได้ทำงานกับเพื่อนเก่า หรือคนที่รู้ใจคุณมากขึ้น เป็นการทำงานกับทีมที่ค่อนข้างแฮปปี้ หรือในช่วงนี้นั้นคุณจะมี connection มากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของงาน เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะธุรกิจการค้าการขาย ยอดขายหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว หากทำในช่องทางออนไลน์จะดีมากๆ ส่วนการเงินเป็นช่วงที่เงินของคุณไหลลื่นได้ดีมาก คุณจะมีรายรับจากหลากหลายช่องทาง ทำให้ประสบความสำเร็จ เงินเยอะ เงินเพิ่ม โดยเฉพาะช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดดเด่นเป็นพิเศษ อาจจะถูกซ้ำตัวตรงๆ หรือใครบุญมากก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ฉะนั้นช่วงนี้เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระจะได้มีบารมี และมั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ร่างกายแข็งแรงดี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ